ครับ นักชมหรือช่องดราก้อน ชาเนลนั่นเองนะครับผม นี่เราจะเป็นเกมฟุตบอลนะครับผม กดตรงนี้ไปเลยครับ New Game นะครับผม นี่จะเป็นเรื่องอะไรวะ ผมไม่เข้าใจนะ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ ตามไปเลย มันให้เราทำอะไรวะ เฮ้ย ครับ เอาหนึ่งครับ โอ้โห ค้างอะ เกมนี้ผมโหลดมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เสียงอะไรวะ มาอันนี้เรียกกันนะ
บ่ได้เปิดเครื่อง กูโทรไปคือบ่รับ
ได้
ฮะ
กูโทรเป็นมาเถอะ
นี่คือบ่เป็น
อ๋อ ขอโทษนะครับ ผมคุยกับปู่แป๊บหนึ่ง กูว่างโทรหรอกนี่แหละ กดอะไรวะ คือ ทีมนี้วะ ไม่เอา ไม่เอา ทีมนี้ไม่เอา ไม่ต้องโทรหรอก ปูโย่ โถ่ย
สามารถติดต่อเพิ่มได้เลย
เราเป็นทีมเฮียวะ เอาบาเยิร์น บาเยิร์น เอาบาเยิร์น นี่ บาเยิร์น บาเยิร์น พลาดเลยครับ เดี๋ยวนะ Next นะครับ โอเคครับ ผมก็เล่นเกมบอลไม่เก่งเท่าไหร่หรอกนะครับ ตามธรรมดานะครับผม ผมก็เล่นเกมบอลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก ก็มาเล่นให้ดูอย่างนั้นแหละครับ เจอทีมอะไรวะ Messenger นะครับผม เพลย์เกมเลยนะครับ เอาละครับผม โอ้ย มันเข้าอะ แป๊บนึงนะ โอ้ยิงไม่เข้าโอ้ย ยิงไม่เข้าวะ โอ้ยิงไม่เป็นยิงไม่เข้าเหมือนกันแล้วครับผม ทำไม โอ้มันยิงแบบอะไร โอ้ไม่รู้กันเลย บอยคอยก็สติกาคอยเจ็บ ขาดเลย โอ้ ยิงเข้าแล้วครับผม ผมแพ้แล้วครับ ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนยังไงก็เดี๋ยวก็มาเล่นต่อนะครับผม ครับผมครับ